สวัสดีค่ะ ดิฉัน Sumarlai COB ในโลกของความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน และการตีความพฤติกรรมของกันและกัน เรามักจะถูกดึงดูดด้วยสิ่งที่ลึกลับ สิ่งที่ไม่สามารถเข้าใจได้ในทันที หนึ่งในบุคลิกที่ชวนให้ตั้งคำถามมากที่สุดในหมู่ผู้หญิงก็คือ หญิงเงียบ เธอไม่พูดมาก ไม่แสดงออกมาก แต่กลับมีพลังบางอย่างที่ทำให้ผู้ชายมากมายต้องหันมองและไล่ล่าอย่างไม่มีเบื่อ ความเงียบที่ไม่ใช่ความอ่อนแอ ผู้หญิงเงียบไม่ใช่ผู้หญิงขี้อายเสมอไปนะคะ ไม่ใช่คนที่อ่อนแอทางอารมณ์ ความเงียบของเธออาจเป็นการเลือก เป็นวิธีปกป้องตนเอง หรืออาจเป็นเพราะเธอมั่นใจในตัวเองมากพอที่จะไม่ต้องอธิบายหรือแสดงออกตลอดเวลา ความเงียบของเธอคือเสน่ห์ที่สื่อถึงความลึกซึ้งและความคิดที่เป็นระบบ ผู้ชายหลายคนยอมรับว่าพวกเขารู้สึกท้าทายกับการเข้าถึงผู้หญิงเงียบๆเหล่านี้ การที่ไม่สามารถอ่านเธอได้ง่ายๆ กลับทำให้พวกเธอเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจ และต้องการพิสูจน์ตัวเองให้เธอเปิดใจ ในแง่ความลึกลับที่ดึงดูด มนุษย์มักถูกดึงดูดด้วยสิ่งที่ไม่สามารถเข้าใจได้ในทันที เช่นเดียวกับนิยายที่มีปริศนา หรือหนังที่ชวนให้คาดเดา ผู้หญิงเงียบเหมือนหนังสือที่หน้าปกเรียบง่าย แต่เนื้อหาภายในลึกซึ้ง เมื่อผู้ชายรู้สึกว่าเขาไม่สามารถเข้าใจเธอได้ในเวลาอันสั้น เขายิ่งค้นหายิ่งอยากรู้จักมากขึ้น ความลึกลับไม่ใช่แค่เรื่องของการพูด แต่ยังรวมถึงวิธีที่เธอเดิน การสบตา การตอบสนองอย่างสุขุม และวิธีที่เธอรักษาระยะห่างกับคนอื่นอย่างน่าค้นหาอีกด้วยค่ะ เสน่ห์ที่แฝงอยู่ในความมั่นใจเงียบๆ ผู้หญิงเงียบจำนวนไม่น้อย คือคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เธอไม่จำเป็นต้องยืนยันตัวตนผ่านคำพูดหรือการเรียกร้องความสนใจ เพราะเธอรู้คุณค่าในตัวเองดี ความเงียบจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง และสิ่งนี้เองที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้ชายได้เป็นอย่างดีเลย ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงและความวุ่นวาย การพบเจอผู้หญิงที่ไม่เร่งเร้า ไม่พูดเกินความจำเป็น เป็นเหมือนสายลมเย็นที่ผ่านเข้ามาให้รู้สึกสบาย เธอไม่ได้ทำให้คนรอบข้างรู้สึกต้องแสดงออก แต่กลับทำให้พวกเขา รู้สึกอยากเปิดเผยตัวตนมากขึ้น ผู้หญิงเงียบมักมีพื้นที่ส่วนตัวที่เธอปกป้องไว้ ไม่ใช่เพราะเธอไม่อยากให้ใครเข้าไป แต่เพราะเธออยากให้คนที่เข้ามาเป็นคนที่เข้าใจจริงๆ ไม่ใช่แค่ผ่านเข้ามาแล้วก็หายไป การที่เธอรักษาระยะห่างแบบนั้นทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าการได้ใกล้เธอคือรางวัลที่ต้องแลกด้วยความพยายาม และเมื่อผู้ชายรู้สึกว่าเธอไม่เปิดใจง่าย เขายิ่งอยากเป็นคนที่เธอเลือก เพราะมันไม่ได้มาแบบง่ายๆ และเมื่อได้มาแล้ว มันก็จะมีค่ามากยิ่งขึ้น ความเงียบไม่ได้แปลว่าไม่มีเสียง ผู้หญิงเงียบสื่อสารด้วยแววตา ท่าทาง ความนิ่ง และการรับฟัง เธอฟังอย่างตั้งใจ มองอย่างลึกซึ้ง และตอบสนองด้วยความเข้าใจ สิ่งเหล่านี้คือภาษาที่ไม่มีคำพูด แต่มันสามารถสื่อสารได้ลึกซึ้งกว่าการพูดออกมาอีกนะคะ ผู้ชายที่เคยอยู่กับผู้หญิงที่พูดเก่งอาจรู้สึกเหนื่อยกับการต้องตอบสนองหรือแข่งกันพูด แต่เมื่อได้อยู่กับผู้หญิงที่เงียบ เขาจะรู้สึกว่าตัวเองได้พัก และได้ฟังเสียงของตัวเองบ้างนั่นเองค่ะ ผู้หญิงที่เงียบยังมีพลังของการฟังและการเข้าใจ การฟังคือทักษะที่หายากในโลกปัจจุบัน ผู้หญิงเงียบคือคนที่ฟังมากกว่าพูด และเมื่อเธอพูดจึงทรงพลัง เพราะทุกคำพูดของเธอมาจากการคิดอย่างรอบคอบ ผู้ชายหลายคนจึงรู้สึกเคารพและให้ค่าความคิดเห็นของเธอมากกว่าคนที่พูดพร่ำโดยไม่มีสาระ เธอไม่ตัดสินคนจากคำแรก เธอฟังเรื่องราวอย่างเปิดใจ และค่อยๆประมวลผลในแบบของเธอ การที่เธอเงียบไม่ใช่เพราะเธอไม่รู้สึก แต่เพราะเธอรู้สึกลึกเกินกว่าที่จะพูดทันที และผู้หญิงเงียบยังเป็นเป้าหมายสำคัญ เธอไม่ใช่เป้าหมายง่ายๆ เพราะผู้ชายเป็นเพศที่ชอบความท้าทาย มักหลงไหลในผู้หญิงเงียบ เพราะเธอไม่ใช่คนที่จีบง่ายหรือจะหวั่นไหวง่ายๆ ต่อคำหวานหรือของขวัญ เธอเลือกอย่างพิถีพิถัน และตัดสินใจจากแก่นแท้ของคน ไม่ใช่ภาพลักษณ์ภายนอก นั่นทำให้ผู้ชายต้องปรับตัว ต้องแสดงตัวตนจริงๆ ต้องอดทน และต้องเรียนรู้การสื่อสารแบบลึก ไม่ใช่แค่ใช้เสน่ห์ภายนอก การได้หัวใจของเธอคือการชนะที่มีความหมาย เพราะมันสะท้อนถึงคุณค่าของเขาเองด้วยค่ะ และผู้หญิงเงียบยังเป็นภาพสะท้อนของความสงบ ในยุคที่ความสัมพันธ์มากมายเต็มไปด้วยความเร่งเร้า วุ่นวาย และวูบวาบ ผู้หญิงเงียบคือภาพสะท้อนความสงบ เธอเป็นเหมือนน้ำใสที่ไหลช้าแต่ลึกและเย็น เมื่อผู้ชายได้อยู่กับเธอ เขาจะรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน ได้พักใจ ได้ฟังความคิด และได้สัมผัสกับความสุขที่แท้จริง เมื่อเธอไม่เร่ง เขาก็ไม่ต้องรีบ และนั่นคือสิ่งที่คนจำนวนมากต้องการอย่างแท้จริงในความสัมพันธ์ค่ะ สรุปก็คือผู้หญิงเงียบไม่ใช่ผู้หญิงที่ไม่มีอะไรจะพูด แต่คือผู้หญิงที่เลือกจะพูดเมื่อถึงเวลา เธอไม่ต้องการให้ใครมาเข้าใจเธอทุกอย่างในทันที และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ผู้ชายจำนวนมากไล่ล่าเธอด้วยหัวใจจริง และในความเงียบของเธอยังมีพลัง ในการไม่พูดของเธอยังมีเสน่ห์ ในการเก็บรักษาตัวตนของเธอมีคุณค่า และในการเปิดใจของเธอมีความลึกซึ้งที่ไม่มีใครลืม ผู้ชายที่ได้หัวใจของผู้หญิงเงียบ คือผู้ชายที่ผ่านบททดสอบแห่งความอดทน ความเข้าใจและความจริงใจ เพราะในท้ายที่สุดแล้ว เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เสียงดังหรือรูปลักษณ์ภายนอก แต่อยู่ที่พลังที่แม้ไม่ต้องพูดออกมาก็ยังสัมผัสได้ และผู้หญิงที่เงียบคือผู้หญิงที่มีพลังแบบนั้นอย่างเต็มเปี่ยมค่ะ และถ้าหากบทความนี้ช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจและกำลังใจมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อส่งต่อพลังบวกให้กับคนรอบๆตัวของคุณ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับบทความดีๆ ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีแรงบันดาลใจต่อไป เพราะคุณมีคุณค่า และคุณจะผ่านมันไปได้เสมอ สำหรับวันนี้ดิฉัน สุมาลัยโอไบรอัน สวัสดีค่ะ แล้วพบกันในบทความหน้านะคะ